สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ก็มีเกมมานำเสนอกันอีกเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์
아.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Tower of God มาช่วงสอน
어.
มีถอนหายใจด้วย ตัวละครน่ารักเชียว
아.
เฮ้ยคือ
제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하자. 물러서지 않아요.
สัตว์กันไป ทีเดียวโหบัวบะ
감사합니다. 할 수 있는 걸 하 겠어요. 여러분 덕 분에 이길 수 있었어요. 집중하자. 물러서지 않아요. 감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
โอ้โหเป็นไงอะอย่างแรงทีเดียว ถึงกับมอดม้วย มรณา
아.
โอ้ งาน งานดีงานดีตัวละครสวย
아.
ภาพสวยเชียวพี่น้อง มันเกิดอะไรกันขึ้น เฮ้ย โอ้โห เต็มหน้า ทำไมคุณเธอช่าง รุนแรงเหลือเกิน ถีบหน้าเราได้ ตอนนี้น่าจะเป็น ช่วงดำเนินเรื่องอยู่ แต่ยังไม่มีอะไรมาก คือ อ๋อนี่เป็นพวกเราอ่ะอ๋อมีพวกแล้ว
뭐야 이것들은?
แจ๋ว
집중하자. 물러서지 않아요.
จัดไปตี
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요. 제가 할 수 있는 걸 하겠어요.
Ready
집중하자. 집중. 실수하 면 안 돼요.
โอ้ยไงแล้ว
물러서지 않아요.
อยู่อลังการ
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
นี่ถืออะไรเนี่ยสปาร์ต้าเหรอโอ้โหหอกเหรอเฮ้ยเปลี่ยนอาวุธแล้วเฮ้ยดาบเหรอวิ่งเท่
뭐야 이것들은?
집중하자. 물러서지 않아요. 지켜봐 주세요. 감사합니다. 할 수 있는 걸 하겠어요. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요. 물러서지 않아요. 지켜봐 주세요.
นี่เป็นแนว auto battle เลยเนี่ย
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
감사합니다 ไป go go ถอนหายใจกันเลยทีเดียวเชียวดูในเรื่องกันไปเรื่อยๆกันนะครับเอาเลยเลยเลยผมอ้าวไปไหนไม่ได้เหรออะไรอ่ะแล้วให้มาทำอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้ยภาพสวยอะ
제가 할 수 있는 걸 하겠 어요.
กราฟงกราฟิก
지켜봐 주세요.
แจ๋วเลย
감사합니다.
ซัดทีเดียวหมอบ
여 러분 덕분에 이길 수 있었어요.
เอ้ย เริ่มมีตัวแปลกๆมาแล้วเฮ้ยโอ้โหทีเดียวน็อกแรงไปไหม
아.
เกิดการมโนเกิดขึ้นแล้ว นี่ มีผู้ช่วยด้วย
제가 할 수 있는 걸 하겠어요.
โอ้โห เฮ้ยจัดไป
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
โอ้โห ภาพสวยจริงเลยครับเกมนี้ อื้อหือ อ้าวจะโดนงาบแล้ว
지켜봐 주세요.
ใส่แล้ว อือหือต้องใส่แล้ว โบ๊ะบะโบ๊ะบะเอาเรียกเพื่อนไม่ได้เหรอ
침착하자. 실수하면 안 돼.
โหสู้ไม่ไหวดิอย่างงี้ ใส่กันซึ่งซึ่งหน้าเลยอะ โหเลือดไม่ยุบเลยบอสพระเจ้า อะไรเนี่ยไปผ่าอะไรเนี่ย เฮ้ย กระดาษไปจุ่มในอะไร เรื่องราวชวนน่าติดตามเหลือเกิน แต่ติดตรงที่ว่าแปลไม่ออก
아.
ใครมาอีกเนี่ย มีโซ่ด้วย ต้องเข้าประตูนี้ใช่ไหม
어.
ถอนหายใจอย่างเดียวพระเอกเรา นี่ปลุกพลังให้เหรอ
전 여기서 그만둘 수 없어요.
นี่คือ
집중 해서 물러서지 않아요.
เป็นเวฟเกฟเลยเหรอ โอ้ไม่เข้าใจครับ ผมไม่เข้าใจผม
집중해서 물러서지 않아요.
คือ
침착하자. 실수하면 안 돼.
โอ้นี่คืออะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ไม่รู้เลย เฮ้ยนี่คือ อ้าว เฮ้ยโผล่มาที่ไหนอีกแล้ว อ้าวล่วงลงมาอีกแล้ว ทำไมคนนอกเยอะ เจออะไรเขาอีกเนี่ย ไปใส่เลยดีกว่า
제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하세요. 물러서지 않아요.
อะไรเพื่อนอะไรอะไรเพื่อน อะไร
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어 요.
อ่า level up level up แบบงงๆครับ
제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하세요. 물러서지 않아요.
เป็นไงสู้เราได้ไง
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
โอ้ย เฮ้ยมีปืนด้วย รับของไป
제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하세요. 물러서지 않아요. 감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요. 제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하세요. 물러서지 않아요.
นี่อะไรเนี่ย บอสเหรอ กี่มือเนี่ยสี่มือ แผลแผลเต็มตัวเลยบอส
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
โอ้โหคนนี้มียิงกันด้วย เคลียร์ รับของ
룰을 내 것으로 만든다. 그것이 지배하는 자의 방식이다.
นี่ ตัวนี้คือ นักเรียนเหรอเนี่ยหรืออะไรเอ่ย
제가 할 수 있는 걸 하겠어요. 집중하세요. 물러서지 않아요.
โอ้โห
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
นี่อะไรเอ่ย คือ
제가 할 수 있는 걸 하겠어요.집 중하세요.
มาเซ
물러서지 않아요.
มา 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 ดูเลเวลด้วย เลเวลหกนะ
감사합 니다.
เลเวลสามจะมาสู้ได้ยังไง
여러 분 덕분에 이길 수 있었어 요.
คนละเลเวลกันเลย ปืนด้วยตัวนี้ ใส่เลยไหม
제가 할 수 있는 걸 하겠어요.
โอ้โห มีพวกด้วยรอบนี้
집중하자.
ปาปาปาโอ้โหยังไงเล่า
실수하면 안 돼.
จัดไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะสู้ไม่ได้เลย
집중,
ไม่นะไม่นะไม่นะ
집중.
ไม่ไม่ไม่โอ้ ชนะ
감사합니다. 여러분 덕분에 이길 수 있었어요.
โอ้โหรับของเพียบ
전 여기서 그만둘 수 없어요. 집중하자. 집중.
สุ่มเหรอ อุ้ย โอ้โห เจ้าอลังการไปปะเนี่ย เปิด ประตู ฟึบ มีอะไรออกมา โอ้โดนเหยียบหน้าอีกแล้ว ไม่มี เลิก นี่ก็สุ่มกระชับปองนะครับ ดูหน่อยไปเลยอุ้ย น้องน่ารักเชียว โอ้โห นี่ก็ แลจะโหดจังเลย อ้าว กลับกลับกลับ
물러서지 않아요.
ครับ ก็ตัวเกมก็ประมาณนี้ครับ
실수하면 안 돼.
เป็นเกมแอคชั่น
전 여기서 그만둘 수 없어요.
สู้ดี ต่อสู้ไปเรื่อยๆ มีเปิดสุ่มกาชา รับตัวละคร
집중. 물 러서지 않아 요.
ภาพสวย
실수하면 안 돼.
แต่เสียอย่างเดียว แปลไม่ออก
전 여기서 그만둘 수
คงจะแนะนำกันได้เพียงเท่านี้ครับ
없어요. 물러서지 않아요.
ให้ดูได้แค่รูปแบบ gameplay ครับว่าภายในเกมเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องแนะนำเพียงเท่านี้
물러서지 않아 요.
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
실 수하면 안 돼.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
전 여기서 그만둘 수 없어요.